สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ และเรามาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่งานเกษตรเหมือนเดิมนะคะ ในหัวข้อการเพาะเมล็ดค่ะ เรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้เป็นเรื่องของการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สองเล่มนี้เลยนะคะ จากนั้นเปิดหน้า ห้าสิบสอง ค่ะ รอคุณครูเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปนะคะ เป็นการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูป ใช้กับการขยายพันธุ์พืชที่ไม่ต้องการถอนย้ายต้นกล้า และเมล็ดพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่อย่างรากลึก หรือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หายากและมีราคาแพง วิธีนี้จะสิ้นเปลือง เมล็ดพันธุ์น้อยกว่าวิธีอื่น ต้นกล้าจะแข็งแรงและมีขนาดเท่ากัน ดังตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูเลยนะคะ ต้นกล้าในวัสดุสำเร็จรูป วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ยที่นักเรียนจะต้องเตรียมกันนะคะ อันดับแรกถุงพลาสติกสีดำหรือกระถางพลาสติกเจาะรูนะ ตัวอย่างที่คุณครูให้เห็นนี้เป็นถุงพลาสติกสีดำเจาะรูนะคะ สอง ช้อนปลูกนะคะ เพื่อที่ว่าเวลานักเรียนปลูกเมล็ดพันธุ์พืช นักเรียนก็จะสามารถใช้ช้อนตัวนี้ปลูกได้นะคะ สาม ดินร่วนค่ะ จะต้องมีดินด้วย ถ้าเราจะปลูก ใน กระถางพลาสติก หรือถุงพลาสติกจะต้องมีดินด้วยนะคะลูกนะ สี่ สิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์พืชอะไรก็ได้ที่นักเรียนชื่นชอบหรืออยากจะปลูกนะลูกนะ และอันสุดท้ายบัวรดน้ำไว้สำหรับเวลาเราปลูกในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถใช้บัวรดน้ำตรงนี้ รดน้ำเมล็ดพันธุ์พืชของเรานั่นเองนะคะ และเรามาดูขั้นตอนของการเพาะเมล็ดนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย ตักดินลงในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปที่เตรียมไว้จนเกือบเต็ม อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดู นักเรียนก็สามารถนำดินร่วนหรือดินดำที่มีเนื้ออ่อนๆนะลูกนะ นำมาตักแล้วก็เอาใส่ไว้ในวัสดุสำเร็จรูปจนเกือบเต็มเลยนะคะ จากนั้นทำหลุมตื้นๆให้เหมาะสมกับขนาดของเมล็ดพันธุ์พืชที่นำมาปลูก ไม่ต้องลึกจนเกินไปนะคะ แล้วจากนั้น สาม หยอดเมล็ดลงในหลุมที่ทำไว้แล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่ม เพื่อที่ว่าเมล็ดพันธุ์พืชตัวนี้จะได้เจริญเติบโตกลายมาเป็นต้นอ่อนนั่นเอง และสุดท้ายเมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้วจึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดไว้ต่อไปนะคะ เพื่อที่จะให้มันเจริญเติบโตกลายเป็นต้นพืชต้นใหญ่นั่นเอง หลังจากที่เรียนจบไปแล้วนั้นคุณครูก็มีภาระงานมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเล่มนี้นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ถ้านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องทุกครั้ง ก่อนนำมาส่งครูเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ